Welcome to.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ เจ เบ กรุณากดปุ่มเลือกโปรแกรมที่คุณต้องการ
ถ้าพูดถึงงานประเพณีฟุตบอลนะครับ แน่นอนว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีจัดในช่วงของต้นต้นปีกันหลายๆงานนะครับ อย่างเช่น ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ก็จะเป็นฟุตบอลที่เชื่อมความสัมพันธ์ของสองสถาบันอ่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะก็จัดกันทุกปีนะครับ บางปีก็ไม่ได้จัดเพราะว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่จัดงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยแน่นอนครับว่าเต็มไปด้วยสีสันแล้วก็ความสนุกทั้งในแง่ของตัวของนักฟุตบอลที่ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมสุดยอดทีมชาติระดับเกรด A นะฮะหรือแม้กระทั่งสีสันสแตนกองเชียร์ทั้งสองฝั่งสีสันของชีลีเดอร์หรือแม้กระทั่งการเดินขบวนต่างๆ ที่ถือได้ว่า ช่วงนั้นกระแสอะไรที่มันฮอตอะไรที่มันฮิต จับเอามาใส่หมดนะครับ โดยส่วนใหญ่ช่วงหลังๆเนี่ยจะสังเกตได้คือเรื่องของการเมืองเนาะการเมืองค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่สีสันของงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ถือว่าเป็น ต้นตำรับของการจัดงานฟุตบอลประเพณีที่ หลาย ๆ ภาคส่วนทั้งในส่วนของทาง บริษัทบ้าง หรือแม้กระทั่งในองค์กรต่าง ๆ เนี่ยก็มีการจัดในรูปแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงวงการบันเทิงครับ แน่นอนครับว่าเราต้องนึกถึงฟุตบอลประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการโทรทัศน์ไทยนั่นก็คือไทยทีวีสีช่องสามครับ เพราะทุกปีของการจัดงานวันเกิดก็จะมีการจัดฟุตบอลประเพณีเกิดขึ้น ซึ่งครั้งแรกของการจัดงานฟุตบอลประเพณีของช่องนั้นเกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งตอนนั้นช่องสามครบรอบ ยี่สิบหก ปี แล้วก็จัดครั้งแรกที่สนามศุภชลาศัยณตอนนั้นนะฮะณตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จัดครั้งแรกที่นั่นเลย ซึ่งหลังจากนั้นมาก็มีการจัดการแบบปีเว้นปี หรือแม้ก็อาจจะจัดช้ากว่าที่เขาจัดในช่วงปกติ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ปีนึงน่าจะประมาณช่วงปลายปลายปีนั่นแหละนะฮะที่จัดที่สนาม ไม่รู้ว่าสนามศุภชลาศัยหรือว่าเทพหัสดินหรือเปล่าแต่ว่าอยู่ในละแวกนี้แหละ ซึ่งตอนนั้น อาร์ เอส เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานด้วยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางช่องก็จัดเองประมาณ สอง ปีด้วยกันนะฮะก็คือปี สามเก้า กับปี สี่สิบ แล้วก็มาสลับกับการจัดงานแฟนซีปาร์ตี้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์หลักของงานช่องนะครับที่แน่นอนครับเป็นงานที่เหล่าบรรดาศิลปินดาราผู้จัดแต่ละค่ายนะครับปลดปล่อยความเป็นตัวละครที่พวกเขาเล่นนะครับแล้วก็เผยตัวตนที่ถูกซ่อนไว้ ออกมาใช้อย่างเต็มที่ให้เป็นงานปาร์ตี้ที่เรียกได้ว่าหลุดโลกบ้าบอคอแตกกันเลยทีเดียวนี่คือ ความพิเศษของงานวันเกิดช่องสามในตอนนั้นที่นอกจากจะมีการจัดงานประเพณีฟุตบอลแล้วก็มีเรื่องของงานแฟนซีปาร์ตี้ก็คืองานวันเกิดช่องในรูปแบบที่แหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับ แต่ภาพจำของงานช่องสามอย่างที่บอกไปครับ มันคือฟุตบอลประเพณีจัดกันทุกปีและล่าสุดกำลังจะจัดกันในช่วงปลายเดือนนี้นะครับประมาณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นี้ที่สนามศุภชลาศัยครับทดแทนจากครั้งเดิมที่จัดที่สนามราชมังกีฬาสถาน ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าสนามราชมังกีฬาสถานเดิมเนี่ยจะกลับมาใช้ได้อีกเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ผมสงสัยมากเลย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ฟุตบอลประเพณีช่องสามไม่ได้จัดหลังโควิดเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีนะฮะ เปลี่ยนสถานที่ ถามว่าถ้าการจัดงานฟุตบอลประเพณีครั้งไหนที่ถือได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดและสนุกที่สุดต้องยกให้กับครบรอบ สามสิบ ปีช่องสาม เมื่อปี สองพัน ครับ เพราะตอนนั้นถือว่าเป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ครับ หนึ่ง เป็นการจัดงานครบรอบ สาม ทศวรรษของทางช่องสาม ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นฟรีทีวีอันดับเบอร์ต้นๆของไทย สอง อาร์ เอส จับมือกับทาง บี ซี เทโร นะครับ ร่วมมือกันจัดงานครั้งนี้แบบชนิดที่ว่าเทหมดหน้าตักนะครับ และที่สำคัญจัดที่สนามที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดของประเทศ เป็นสนามที่จุผู้ชมมากที่สุด เป็นสนามที่มีพื้นที่มากที่สุด ใช่ครับ สนามราชมังกีฬาสถานมาก นี่คือสถานที่การจัดงานครั้งแรก แล้วก็จัดอย่างยาวนานมาจนถึงปี สองพันสิบเก้า ก็ประมาณ สิบเก้า ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการจัดงานฟุตบอลประเพณีช่องสามณที่แห่งนั้นนะครับ แต่ครั้งแรกที่ย้ายมาจัดที่เนี่ยบอกเลยครับว่า โอ้โห มันดีงามพระรามสี่สมชื่อจริงๆครับ เพราะว่าเป็นการรวบรวมเหล่าศิลปินดาราจากทั้งฝั่งของบ้าน อาร์ เอส แล้วก็บ้านช่องสามกันชนิดที่ว่าคนมากันทั้งช่องเลยทีเดียวนะครับ มากกว่าร้อยชีวิตนะครับ แล้วก็หน้างานก็มีการจัดกิจกรรมจากบูธของสปอนเซอร์ แล้วก็ผู้ผลิตรายการต่างๆชนิดที่ว่ามีของมาแจกแจกจัดหนักไม่เอาสำหรับคนที่มาร่วมงานนะครับ ส่วนในสนามต้องเรียกได้ว่าไฮไลท์เด็ดของการแข่งขันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของฟุตบอล <laughs> นี่ฟุตบอลประเพณีต้องเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนั้นแน่นอนครับว่าทีมณตอนนั้นก็คือการรวมทีมของสองทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวพ่อของวงการครับนั่นก็คือ All Star ทีม All Star นะครับ ทีม All Star กับ I Star Team นะครับฝั่งทีม All Star ตัวเด่นๆก็มีหลายคนครับ ก็จะมีพี่ออฟพงษ์พัฒน์อ่าพี่จอนนี่แอนโฟเน่พี่วิลลี่ไม่ทอชนะฮะมีพี่จ็อกเกอร์นพชัย พี่ต๊อกสุปกรณ์คุณจอห์นบราโว คุณทีนสลาวุธ คือแต่ละคนนี่ระดับพระเอกทั้งนั้นเลย นี่คือทีมเขาอ่ะพี่แจ๊คเพนเพชรอ่ะมีพี่แจ๊คเพนเพชร มีอุ๊ยหลายคนเลยนะครับ นี่คือในส่วนของทีม All Star ฝั่ง I Star Team แน่นอนครับ ทีนไอดอลทั้งนั้นฮะ พี่เจมส์เรืองศักดิ์พี่ทัชณตะกัวทุ่ง พี่เต๋าสมชาย สามคนที่เอ่ยมานี่คือระดับตัว legend ของวงการบันเทิงไทยนะครับ อ๋อหรือบอกไป ทีมของแมงปอล้อคลื่นก็ส่งเข้าประกวดในทีมออสตาด้วยนะครับ พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นี้ คุณเจี๊ยบภุชงค์นี้ พี่หอยเสนาหอยนี้คือแต่ละคนคือระดับมืออาชีพบ้างทีมชาติบ้างก็มาลงสนามกันด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนั้นใช้คำพูดว่าทั้งเฮฮาแล้วก็สนุกสนาน แน่นอนครับว่านี่คือการแข่งขันที่ต้องใช้คำพิสูจน์ว่านอกจากเราหนุ่มๆจะวัดฝีเท้าแล้วยังต้องวัดเสียงกรี๊ดจากบรรดาคุณสาวๆที่มาเชียร์ในสนามด้วยนะฮะก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าผู้เล่นประมาณ ยี่สิบ กว่าคนของทั้งสองฝั่งบวกกับเสียงกรี๊ดมากกว่า ห้าหมื่น กว่าเสียงเนี่ย อันไหนจะเหนือกว่ากัน ซึ่งตลอดทั้งการแข่งขันนะครับทั้งสองทีมก็ชิงดีชิงเด่นกันไปในครึ่งแรกก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมพอครึ่งหลังครับ พี่เต๋าสมชายทีมออสตาร์นำโด่งไปก่อน ยิงเข้าประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับ โดยฝีมือของหนึ่งในสมาชิกของทีมออสตาร์คุณจอห์นบราโวครับก็เลยทำตีเสมอด้วยคะแนน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็เลยต้องไปวัดดวงกันในการดวลจุดโทษ ฟุตบอลประเพณีนั้นนี้ไม่มีการต่อเวลาใดๆพิเศษนะครับ มีการดวลจุดโทษเป็น bonus track กันทุกครั้งที่มีการจัดงานนะครับ นี่คือสีสันหลักของงานนะครับว่า ไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะสุดท้ายก็ต้องมีการดวลจุดโทษ และการดวลจุดโทษมันคือสไตล์ของการจัดงานฟุตบอลประเพณีของทางช่อง และแน่นอนครับว่ามักจะมีคอนเทนต์ให้เราดูกันเสมอ ลองไปหาดูย้อนหลังใน YouTube ในแต่ละปีกันได้นะครับว่าคอนเทนต์ของแต่ละปีมันเด็ดขนาดไหน <laughs> ทำไมจะต้องย้ำตรงนี้ ใช่ครับ อยากให้ทุกคนไปดูย้อนหลังกัน เพราะว่าเดี๋ยวปีล่าสุดต้องมีอะไรให้ฮือฮากันอีกแน่นอนนะครับอ่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ การแข่งขันก็จบลงที่ทั้งสองทีมกอดคอคว้าถ้วยแชมป์กันไป แล้วก็ในขณะนั้นครับ ทั้ง พี่เต๋าสมชายแล้วก็คุณจอห์นบราโวก็คว้าตำแหน่ง Man of the Match ในปีนี้ไปนะครับ ซึ่งความพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกระหว่างทาง อาร์ เอส กับทาง บี ซี Tero ซึ่งปัจจุบันก็คือ Tero Entertainment ในบ้านช่อง เจ็ด เอช ดี ก็คือวิกหมอชิตนั่นเองนะครับ ศิลปิน อาร์ เอส ก็ขนมาโชว์แบบจัดหนักจัดเต็มเขาเรียกกันว่าเพิ่มอุณหภูมิเสียงกรี๊ดให้สนามแตกกันไปอีกข้างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น The Tycoon อ่า พี เอ วิตามิน เอ บาซู แล้วก็มีพี่อู๋พี่โฟร์พี่ฟอร์ดสมชัยโอ้แต่ละคนคือระดับ A-list ของวงการเพลงไทยเนี่ยมาร้องเพลงสร้างความสนุกในช่วงของพักครึ่งกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นงานครบรอบ สามสิบ ปีที่ผมกล้าพูดเลยนะครับว่านี่คือการจัดงานในสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดครั้งแรกของทั้งทางช่องแล้วก็ทาง อาร์ เอส เองที่ลงทุนกันแบบมากๆเพื่อ คืนกำไรให้กับแฟนๆที่ติดตามช่องสามมาโดยตลอดและในขณะเดียวกันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ณตอนนั้นที่จัดได้ว่างานแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีและปีนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งในวันที่ทางช่องจัดเองแล้วรับรองว่าปีนี้คอนเทนต์ในงานฟุตบอลประเพณีจะมันกว่าเดิมแน่นอนถึงรูปแบบการจัดงานจะเปลี่ยนไปแต่ว่าหัวใจหลักของการจัดงานก็ยังคงเป็นฟุตบอลประเพณีที่ถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของทางช่องแล้วก็เป็นต้นตำรับให้บรรดาช่องอื่นๆจัดงานในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ้างแม้กระทั่งวิกหมอชิตที่ขึ้นชื่อว่าเป็น ผู้นำเรื่องของละครเช่นกันเนี่ยก็จัดงานฟุตบอลประเพณีแต่ว่าเป็นฟุตบอลประเพณีแบบข้ามช่องด้วยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง